หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบ บาทนะครับ จากร้าน CFF Thailand นี่คือ WE Knife นะครับ รหัสชื่อรุ่นคือ แปดศูนย์หก Bravo นะครับ ชื่อรุ่นคือ Bullit นะครับ Brown Ti Handle Hand Rub Satin Blade CPM S สามสิบห้า วี เอ็น นะครับผม หมื่นกว่าบาท หมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบ หนึ่งสองห้าสี่ศูนย์ นะครับ ราคาดูใต้คลิปที่ description และพินคอมเมนต์อีกครั้งได้ ถ้าเกิดฟังไม่ทัน ผมจะให้เป็นตัวเลขตรงนั้นไว้ มีลิงก์ด้วย แล้วมีสเปคมีดเล่มนี้ด้วยนะครับ ดับเบิลยู อี Make Better นะครับ ทำให้ดีขึ้นกว่าเดิม สัญชาติจีน แบรนด์จีน ผลิตจีน แต่ว่าเป็นแบรนด์เกรดระดับพรีเมียมนะครับ ผ้าเช็ด แท็กนะครับ สารดูดความชื้น แล้วก็ตัวมีดนะครับ นี่อยู่ในซอง น้ำหนักพอสมควรนะครับ เพราะว่าเป็นมีดที่ผลิตด้ามด้วยโลหะ อันนี้เป็น Titanium สีน้ำตาลนะครับ มันจะออกทองทองบรอนบรอนซ์หน่อย เขาจะให้ชื่อว่าเป็น Brown Ti นะ Brown Titanium T ใหญ่ I เล็กก็คือ ชื่อย่อในตารางธาตุของ Titanium นั่นเองนะครับ Ti นะครับผม มาชั่งน้ำหนักมาวัดขนาดแล้วมาดูสเปคการดีไซน์กันนะครับผม มีน้ำหนักพอสมควรผมเดาว่าน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมได้ไหม หน่วยเป็นกรัม หนึ่งร้อยสามสิบสอง กรัมนะครับ หนึ่งสามสอง มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ สี่ ออนซ์ under นะครับ ด้ามมีดเวลาพับพร้อมใช้งานพกนะครับ อยู่ที่เกือบ สิบสอง เซน สิบสอง เซนนะครับ สิบสอง เซนก็ สี่จุดเจ็ด สี่จุดแปด นิ้วนะครับ แล้วมีดเมื่อกางออกมาพร้อมใช้งานเลยก็ยาวเลย เพราะว่าเล่มนี้ใบค่อนข้างยาวนะครับ ยาวอยู่ที่ แปดจุดสอง นิ้ว แปดจุดสาม นิ้วนะครับ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ใบน่าจะ สามจุดห้า นิ้วได้มั้ง ใบ สามจุดห้า สามจุดหก นิ้วนะครับ สามจุดห้า นิ้ว เก้า เซนนะครับ ด้ามผมคงไม่ต้องวัดนะเนาะ เพราะว่านี่นะ ด้ามก็วัดไปแล้วตะกี้นะครับ ตอนแรก เล่มนี้ก็เป็นมีด EDC ตัวหนึ่งที่หน้าตาต้องบอกเลยว่าดูแตกต่างจากมีดทั่วๆไปนะครับ เราจะไม่ค่อยเห็นมีดที่หน้าตาดูแฟนตาซีขนาดนี้บ่อยนักเท่าไหร่ อาจจะแบบมีแฟนตาซีแต่แบบหน้าตาแบบเนี้ยไม่ค่อยนะครับ เราจะเห็นเป็นแฟนตาซีแนวแบบเป็นทรง trailing point หรือว่าเป็น karambit เป็นอะไรแบบเนี้ย แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ทรงใบเขาจะเป็นทรง Sheepfoot Lambfoot หรือว่า Wharncliffe นะครับ ซึ่งจะมีความแตกต่างกันในดีไซน์ของใบเล็กน้อย แต่เอาเป็นว่ามันจะเป็นทรงประมาณแบบหลังมีความตรงกดลงนะครับ ก็คือต่ำ แล้วก็ปลายกระดกขึ้นแล้วกดลงอีก ซึ่งถ้าลองสังเกตดูดีๆ แค่บริเวณใบเราจะเห็นว่าทรงใบเขาจะดูคล้ายๆมีดครัว หรือเป็นมีดที่ออกแบบมาสำหรับสไลด์นะครับ หรือจะเป็นการเหลานะครับ ซึ่งมีดเล่มนี้ก็เป็นมีดที่ใช้งานสไตล์นั้น จะเป็นออกแนวเป็น EDC ที่ใช้งานเป็น utility หรือเป็นมีดครัวได้ด้วยนะครับผม ส่วนของใบแล้วก็ด้ามจะมีการออกแบบมาก็คือใบจะเป็นการพ่น sand blast bead blast นะครับ แล้วก็ใช้มือขัดให้มันมีความเรียบเนียน เดี๋ยวผมเรื่องใบเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกที แต่ตอนนี้เรามาดูกันที่เรื่องด้ามด้วยนะครับ ด้ามเป็น Titanium อลลอยนะครับสองฝั่งเลย แล้วก็จะมีการปักฝังตัว spacer stand off ที่เป็น Titanium เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้ใส่มาทำให้มีดเนี่ยมีความแข็งแรงในโครงสร้างมากขึ้นจริงๆ ตรงนี้เป็นคาร์บอนหรือเป็นอย่างอื่นทำให้มีดเบากว่านี้ แต่เขาต้องการออกแบบให้มีดเนี่ยดู solid นะครับ ดูแข็งแกร่ง จับแล้วรู้สึกว่ามันมั่นใจมันดูแน่นนะ น้ำหนักก็จะมากขึ้นนะครับ ส่วนของด้านหลังก็จะเจาะช่องระบายไว้นิดนึงนะครับ ตรงอื่นที่ปิดไปก็จะเป็น stand off spacer ปิดทึบก็จะมองไม่เห็นอะไรข้างใน ฮาร์ดแวร์เป็น Titanium สีฟ้านะครับ คลิปติดตั้งมาบริเวณท้ายมีดด้านนี้นะครับ ด้านขวานะครับ แล้วก็ปลายคลิปเป็น roller นะครับ เป็นลูกกลิ้ง เหมือนลูกล้อแบบนี้ ซึ่งผมว่ามันเท่ดีนะ แล้วมันก็ใช้งานได้ดีด้วยนะครับ เป็น Titanium เหมือนกัน สามารถถอดย้ายตำแหน่งมาด้านนี้ได้ด้วย ส่วนลายกันลื่นด้านข้างก็จะเป็นลายกราฟิกนะครับ เสาะมาเป็นเหมือนเป็นร่องคล้ายๆร่องน้ำนะครับ ทำสีดำๆมาข้างในด้านๆเนาะ แล้วมาตรงนี้เรามีโลโก้ ดับเบิลยู อี อยู่ ซึ่งงานผลิตเนี่ยผมซูมให้ดูเลยพี่ๆเห็นไหมว่ามันรอยตัดต่างๆนี่ไม่มีแบบเศษส่วนเกินออกมาเลยนะครับ แล้วก็ด้ามก็เป็นสีน้ำตาล Titanium ทำ stone wash อีกทีนึงมันจะออกเหลือบๆน้ำตาลเหลืองๆหน่อยนะครับ ฮาร์ดแวร์ก็จะเป็นสี blue ทั้งหมด โอเคนะครับ ด้านในก็จะแบบนี้ ส่วนระบบล็อกก็เป็น อาร์ ไอ แอล นะครับ Titanium Frame Lock มี Steel Insert ตรงนี้ด้วยนะครับ บล็อกเอาไว้ไม่ให้ใบมีดมันเป็น stick นะครับ แล้วก็จะมี ball bearing นะครับ คอยเป็น detent ball อยู่ ซึ่งจุดหมุนก็ลื่นไหลมาก ๆ เลย ด้านนี้จะมีชื่อดีไซเนอร์นะครับ โลโก้นะครับ เขียนว่า U กับอะไรไม่รู้นะครับ แล้วเขียนว่า Messeruncum นะครับ M E S S E R U N ผมอ่านวรรคถูกไหมไม่รู้นะครับ Messerranicum หรือว่าอาจจะเป็นอ่านว่า Messer Unicum หรือเปล่านะครับ Messer Unicum ผิวเนี่ยเป็นผิวที่ทำ sandblast มาแล้วใช้ขัดมืออีกทีนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีความเป็นทั้งซาติน เป็นทั้ง sandblast ในตัว คือมันไม่ได้เป็น sandblast ด้านๆนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ซาตินที่เงาด้วย แต่มันจะมีความเป็นซาตินเป็นไหมนะครับ เป็นเงาเงาเป็นไซๆอยู่ ซึ่งอันนี้ก็คือ hand rub คือใช้มือขัดนะครับ คมเท่าที่สังเกตผมคิดว่าน่าจะเป็น hollow นะครับ ไม่ใช่ hollow เป็น flat นะครับ ดูเหมือน hollow เลยแต่เป็น flat เนาะ เป็น High Flat นะครับ หรือว่าเป็น High Saber ซึ่งถ้าลองลูบดูเนี่ย ความเงายังมีอยู่เห็นไหมเห็นนิ้วผมสะท้อนแสงไหมครับ มันถ้าเป็นซาตินมันจะมองไม่เห็นแบบนี้นะ มันจะละลายไปเลย แต่ถ้าเป็น sandblast ก็จะไม่เห็นเหมือนกัน นี่นี่เห็นด้วยแล้วมีความด้านด้วย ซึ่งเทคนิคการผลิตนี้เขาเรียกว่า hand rub ก็คือใช้คนนั่งขัดนะขัดมือจนมันเกิดความละมุนขึ้นมาทำยากอยู่นะ finishing แบบนี้นะครับ ส่วนโลหะผลิตใบตัวนี้ไม่ได้มีเขียนไว้หรือผมหาไม่เจอก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่าในข้างก็มีครับตรงนี้เล็กโคตรเลยนะครับ นี่เห็นไหม มองไม่ค่อยเห็นเนาะตรงนี้นะครับ คืออ่านแบบนี้แสงมันเข้าทางนี้มันมองไม่ค่อยเห็นผมตีลังกาแล้วกันเนาะ นี่นะครับ เอส สามสิบห้า วี เอ็น เห็นไหม ตรงนี้นะครับ เล็กมากซ่อนไว้นะครับ แล้วก็ตัว Flipper Tab ก็ทำหน้าที่เป็นการ์ดในตัวด้วยนะนะครับ ก็จับแล้วจะรู้สึกว่ามันบล็อกนิ้วไว้นะครับ ด้านหน้าตรงนี้ก็เกาะอย่างนี้ได้ด้วย แล้วก็ด้านบนก็จะมี jimping กันลื่น พร้อมกับสันที่ค่อนข้างแบนไม่ได้ทำ crown มา สามารถจะจับมาด้านหน้าแล้วใช้เป็นมีดที่ใช้แบบเหมือนแล่นะครับ skinning หรือว่าอาจจะใช้งานเป็นอุปกรณ์ครัว ถ้าทางการจับก็สามารถจะจับ pinching แบบนี้แบบนี้ ใช้แทงเป็น tactical knife เป็นอะไรก็ได้ แล้วก็ด้ามที่มีความตรงและเรียวแหลมนะครับ ตรงท้าย ตรงนี้ป่องๆแล้วเว้าทำให้เราจับ control มีดได้ รู้สึกว่าเป็นมีดที่จับสะดวกสบายมากนะครับ จะเป็นการจับ reverse ก็แปลกๆเล่มนี้ ไม่เหมาะกับการจับแบบนี้ แต่ผมว่าจับแบบนี้ผมว่า feeling ดีนะ เพราะตรงนี้มันจะเป็นส่วนที่เว้าลงมาแล้วหลังโค้งๆนะ จับแล้วรู้สึกว่า feeling เนี่ยผมรู้สึกคล้ายๆไอ้ Kershaw แซด ที นะครับ รุ่นที่เป็น Link ชื่อรุ่น Link ไหมถ้าจำไม่ผิดประมาณนั้นนะครับ แต่ตัวนี้ทำได้ดีกว่า เพราะว่าวัสดุพรีเมียมกว่า รู้สึก solid กว่านะครับ ส่วนระบบล็อกก็จะเป็น อาร์ ไอ แอล ซึ่งจะมีตัวจำกัดไม่ให้ล็อกมันเดินทางเกินนะครับ แล้วก็จุดหมุนก็เป็น ball bearing แน่นะครับ ลื่นแบบนี้เลยนะครับ การเปิดมีดก็ใช้ flipper tab นะครับ ในการดันแบบนี้ อย่าไปบีบ lock bar นะครับ ก็จับถอยมาอย่างนี้แล้วดันถอยหลังแบบนี้ ลงข้างล่างแบบนี้ motion นี้ก็จะกางออกมานะครับ มีดก็จะดู clean clean ดีนะครับ พรีเมียมแน่ๆนะ เพราะว่าใบ hand rub ส่วนใบ CPM S สามสิบห้า วี เอ็น เนี่ย คือ Stainless Steel Grade ทนเสียดสีดีมากนะครับ ทนสนิมดีมาก แข็ง รักษาคมดีนะครับ แล้วก็ลับไม่ง่ายมาก แต่ก็ไม่ได้ยากเกินนะครับ พัฒนาต่อมาจาก เอส สามสิบ วี Detent ก็จะดีมากๆเลยนะครับตัวนี้ Flipper นะ Flipper knife ส่วนคลิปเนี่ยผมลองสัมผัสดูแล้วลองเสียบเข้าเสียบออกเนี่ย น่าจะเป็นคลิปที่เสียบเข้ากางเกงก็ง่าย ดึงออกก็ง่ายนะครับ ลื่นไหล มันเป็นล้อหมุนๆได้นะครับตรงนี้ ถ้าลองเลื่อนดู ซึ่งไม่ค่อยเห็นในมีดหลายๆรุ่นที่ทั่วๆไปเขาผลิตกันนะ เขาก็จะผลิตแบบมีความแปลกใหม่นะครับ อยู่ในตัวของมันเองนะ ถ้าใครชอบก็ลองแล้วกันนะครับ ลองเข้าไปดูในลิงก์ที่ผมให้ไว้นะครับ ตัวนี้เดาว่าน่าจะมีสีอื่นอีกนะครับ หมายถึงเป็นรุ่นนี้นะ แต่เป็นใบสีอื่น ด้ามแบบอื่นอะไรเงี้ย ด้ามสีอื่นนะครับ นี่คือ WE Knife นะครับ แปดศูนย์หก Bravo นะครับ Bullit นะครับ Brown หนึ่ หมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบ บาท จาก CFF Thailand ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชม แล้วเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีและขอบคุณครับ HEBI RAIDEN out.